พี่เพียวมา
เฮ้ยด่าทีละคนด่าทีละคน
ไอ้แป๊บนึงกูเหนื่อยว่ะเฮียแป๊บนึงกูเหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะเฮีย
ตัวไม่ล่ะแนะนำตัวอาจีไม่ล่ะ
สวัสดีครับ
ไอ้เรื่องอยู่เรื่องนึงด่าด่าให้ด่าด่าด่าขอด่าขอด่าก่อน
วันนี้จะมาด่าไอฮาร์ดกันนะครับผมสวัสดีครับนี่เราไปเลยครับด่าไอฮาร์ดเพราะห่วง ไอ้คุณตูนด่าครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาแล้วเอาแล้วไอเพียวเข้ามาดิเพียว ด่าดิด่าดิ
ไอ้มึงด่ากู
จำชื่อผมอาร์ตี้ครับจำ
มึงเอาไงตัด
ชื่อผมไว้
ไอ้ผมนี่ผมไอ้ผม
เปลี่ยนรหัสได้
ไอ้นี่ผมผมลุงเริงครับลุงเริงครับเงี้ยเว้ยเงี้ยเว้ยเงี้ยเว้ย
เดี๋ยวเพื่อนกูเปลี่ยน 2,000เพื่อนกูไม่คืนมึงหรอกจำไว้สัตว์เพื่อนกูไม่ถูกถ่วงเวลา
แว่ฉันมาที่เลยเฮียเปียกคายจะหากินดอกคือแม่พ่อมึงตายจัดไอ้เหี้ยมาที่เลื่อยจัดไอ้เหี้ยหมาว่าไอ้จัด ไอ้เหี้ยแม่ไอ้เด็กกระโปรงกูเราไอ้เหี้ยไอ้หมาไอ้เหี้ยลูกไอ้จัดเหี้ยพ่อตายจัดไอ้เด็กเหี้ยไอ้หัวควายจัดอย่าแม่งเจอกูไอ้จัดไอ้เหี้ย
กำลังด่ามันมาเลยไอ้เหี้ยมันมา
รู้ป่ะไม่อยู่กูกล้าด่าเลยอยู่กูไม่กล้าด่าจริงเนี่ย ไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้ใจเด็กกระโปรงไอ้เหี้ยเด็กกระโหลกกะลากะลาไอ้เหี้ยพ่อตายจัด
เพียวอัพโหลดคลิปด้วยเว้ยเอานานๆเลย
ขอโทษ ไอ้อุ่นโลดอุ่นโยนอะข้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามึงเป็นควยอะไรกันด่าพี่กูเหรอฮะสัตว์เอ้ยกูเอาไงให้เด็กกระโปรง
ไอ้เปล่าเปล่า
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอัด
เอ้ยไปไหนปีขาวเนี่ยไอ้เหี้ย
อัดเลยอัดเลย
เอ้ยคำพูดไม่ต้องคล่องกระจาดด้วย
เนี่ยผมไม่ด่าปีขาวนะครับไอ้ปีขาวไอ้ปีขาวไอ้เจมส์พ่องตายแต่เด็กเหี้ย
เอ้ยต้องพูดเยอะไว้ก่อนพี่แฟงไม่รู้เรื่องเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทีละคนทีละคน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใส่แว่นตาหาพ่อมึง
ไอ้นายไอ้สัตว์ไหนไม่ตาพ่อมองไม่เห็นไงเหี้ยตาบอดด้วยสัตว์แหตาสั้นไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ปีขาวไอ้สัตว์เด็กเหี้ยเด็กกระโปรงกระโหลกกะลาไอ้เหี้ยไอ้หมาที่เดือไอ้สัตว์หมาไอ้หมาวัดไอ้เหี้ยอยู่ไม่รู้ไอ้สัตว์
เจอเจมอนนุ
เด็กสลัมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพ่อตายสัตว์ไอ้เหี้ยเจบอดนุชไอ้เหี้ยอนุช886กระโปรงกระโหลกกะลาไอ้เหี้ย
กระโหลกกะลาแค่นี้
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่พ่อตายสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้มึงใส่ชุดดำงานพ่อไงไอ้เหี้ย
กากากเกี้ยมานาน
ไอ้สัตว์เหนื่อยไอ้เหี้ย
พูดแล้วปวดขี้
ช็อต
อ้าวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจะลงกะโหลกกะลาไอ้เหี้ยไป
โง่จังไร
ไอ้สัตว์ไอ้หมาที่เดือไอ้เหี้ยเด็กกระโปรงกระโหลกกะลาไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์
หน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าหม้อไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้อนุชไปโทไอ้สัตว์พ่อตายยัดแม่
ไอ้วันกาก
ไอ้สัตว์อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะไอ้สัตว์พ่อตายสัตว์เด็กกระโปรงกะโหลกกะลาไอ้เหี้ยหมาที่เดือไอ้สัตว์
ตัวมึงไอ้สัตว์
ไอ้หมาวัดไอ้เหี้ย
พูดอะไรมึงเอาสะท้อนกันชิบหาย
เว้ยจัดเว้ยจัดเว้ยจัดไอ้เหี้ย
แล้วไงเออแล้วไงคำพูดกูเยอะมากบ้านสัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้หมาขี้เลื้อยไอ้สัตว์เด็กกระโปรงไอ้เหี้ยปีขาวไอ้สัตว์ไปปีหาพ่อมึงไอ้เหี้ย
หน้าฉีกให้เลือดออก
ไอ้ชุดดำหาพ่อมึงไงสัตว์พ่อมึงตายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ปวดเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้ปวดขี้ยิบหาย
เอาอะไรครับพี่ เอ้ยไอ้ถ่ายยังไงเพียว